สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิบ่าย รอบบ่ายครับผมวันนี้ วันที่ 30 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม สำหรับ งวดที่แล้วนะครับผมงวดที่แล้วไม่มานะ หลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย มาแค่ตัวเด่น รอบเช้านะเด่น 5 บนล่าง ตัวเจาะไม่มา เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่เลยครับผมนะ มาเริ่มกันไหม หุ้นนิเคอิบ่ายวันนี้เด่น เลขเด่นนะครับก็จะเป็น 6 แล้วก็ 5 ครับผม 6 กับ 5 เนาะก็จะมี 6 7 5 7 6 8 5 8 6 9 5 9 6 0 5 0 6 4 แล้วก็ 6 2 เลข 2 นะ เน้นที่ 6 นะ ขอให้มี 6 มา เน้นที่เลข 6 นะครับตัวเน้นก็จะมี 6 7 6 8 6 9 แล้วก็ 57 นะครับผม 6 7 6 8 6 9 5 7 เนาะ สำหรับนิเคอิครับผมนะเลข 2 ตัวนิเคอิบ่ายเลข 2 ตัวนะจบไปแล้ว ต่อไปเรามาดู 3 ตัว 3 ตัวนะครับเน้นที่ 6 นะ 6 7 6 7 8 เนาะ 6 7 9 6 7 0 6 8 9 6 8 0 6 9 0 6 9 0 นะเน้นที่ 6 โอเคครับผมนะก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิบ่ายนะขอให้มี6กับ5มา คำนวณได้5 6 7นะ5 6 7ผมเอา7นะตัด7มาเป็นตัวเจาะ6 7 5 7นะเอา5กับ6มาเป็นตัวเด่น ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมนะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ